แชทกูไม่ค่อยกูไม่ค่อยอยากแบบกูไม่ค่อยอยากสอนคนมึงเข้าใจปะเพราะกูก็ไม่ได้คนดีเดอะไรแหละกูก็แตกๆเหมือนมึงนี่แหละกูก็เลยไม่ไม่กล้าจะแบบว่าเอ้ยมึงทำงี้ดิกูก็คนอ่ะเออมันก็มันก็แบบไงแต่วันนี้สักหน่อยแล้วกันเพราะว่า เพราะว่าพอดีน้องชายสุดที่รักกูโทรมาแล้วก็กูก็เลยสอนน้องไปหนึ่งโบก <laughs> แล้วกูก็เลยคิดว่าเอ้ยไอ้ที่กูบอกน้องเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกมึงทุกคนด้วยนะอันแน่เพราะพวกมึงก็น้องกูทั้งนั้นอันไง <laughs> อ่ะปรบมือ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ
คอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับร้านเคส สี่สองห้า degree ที่มีเคส เอส ยี่สิบห้า ครบทุกสไตล์ให้เลือกสรรใครอยากได้เคสสวยๆ ก็นี่เลยครับเคสเมดเคสสเปซนะครับหรือถ้าใครอยากได้น่ารักนะแชท iFace หรือถ้าพวกนายเนี่ยเป็นแบบเท่ๆในแชท Pelican ยู เอ จี เหมาะหรือถ้าใครอยากได้อะไรใหม่ๆก็นี่เลย Nat Geo ตอนเนี้ยเขามีลด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งเคสและฟิล์มของ เอส ยี่สิบห้า ไปใช้กันด้วยนะ
เอ่อเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของ ความมั่นใจหรือว่า confidence นั่นเองนะครับ คือเราเนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงแต่บ้านผมเนี่ยก็คือโตมาก็คือมันต้องถ่อมตัวแล้วก็ไม่ไปกดใครลงซึ่งผม value มากๆถูกไหมจะว่ายังไงดีเออผมก็เวลาใครชมก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแบบไม่ครับมันไม่ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยในของชีวิตของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันจะต้องอยู่แบบไม่ใช่ว่ามึงไม่รับคำชมเลยหรือว่ามึงไม่ให้ความเขาเรียกว่าอะไรวะความมั่นใจกับตัวเองเลยใช่ไหมเราบอกว่าก็เพราะว่าเราทำเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันแบบเออใครๆก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมึงทำได้เนี่ยมันก็ไม่ไม่แย่นะใช่ไหมทีนี้มันจะมี balance อยู่ไว้ทุกคนก็คืออ่ะทุกคนเห็นว่าผมเวลาเวลาที่ผมชอบพูดแบบเฮ้ยจริงๆกูก็พอตัวอยู่นะเว้ยกูก็เก่งนะเว้ยอะไรเงี้ยจริงๆคือทำไมพูดอย่างนั้นแล้วมันคืออะไรใช่ปะคือผมรู้สึกว่าณจุดหนึ่งในชีวิตของเราอะ แม่งจะต้องแบบยอมรับก่อนว่ามึงอะตัวมึงเองเนี่ย เก่งเรื่องอะไรวะ แล้วก็ไม่เก่งเรื่องอะไรใช่ปะไอ้เรื่องที่มึงเก่งเนี่ยมันก็ต้องให้เครดิตตัวเองด้วยใช่ปะผมเองก็บอกว่าโอ้ยผมเก่งนะไอ้เขียนโปรแกรมผมเก่งเลยแต่มีคนเก่งกว่าผมนะแต่ผมไม่ได้แย่อ่ะก็พอตัวเหมือนกันใช่ปะแล้วน้องชายผมก็ถามว่าแล้วพูดแบบนี้ได้ไงวะ ห <laughs> มายถึงว่าทำยังไงถึงจะแบบพูดคำนั้นด้วยความมั่นใจได้เพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนกับมันอวดอะใช่ปะ คือเราคิดว่าเรื่องนี้เวลาเราจะพูดอะมันไม่ได้มันมันต้องอยู่ที่ intention นะว่าแบบไอ้กูไม่ใช่กูไม่ได้จะอวดกูแค่แบบไอ้กูก็พอไหวเออได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหมอ่าแล้วก็ก็กูเก่งจริงๆถ้าเกิดว่าแบบโยนอะไรมากูก็ทำได้จริงๆเพราะว่ากูทำได้ไงเออประเมินตัวเองอย่างจริงใจมากกว่าใช่ไหม คือสมมติว่ามันมีอะไรบางอย่างมาปุ๊บแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็บอกว่าคุณทำได้น่าจะไหวใช่ปะหรือถ้าเกิดว่าอะไรมาแบบไม่เข้าใจเลยก็ต้องบอกว่าไม่เข้าใจเลยใช่ปะมันก็ชีวิตคนเรามันก็มีแค่นี้มีแค่รู้กับไม่รู้หรือทำได้กับไม่ได้ใช่ไหมเออเราเก่งเรื่องนี้หรือเราไม่เก่งมีแค่นี้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยมึงเก่งเรื่องนี้เว้ย แล้วมันพูดยังไงโอ้มันก็ยากเพราะว่าหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าสมมุติว่าไปเจอคนนี่ปัญหาใหญ่ของคนหนึ่งก็คือว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเก่งพอตัวระดับหนึ่งแล้วพอไปเจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าคุณมากเนี่ยใช่ไหมคุณจะรู้สึกตัวน้อยอ้าย เขาเป็นตั้งระดับนั้นแล้วแล้วเราก็แค่นี้เองแล้วตัวเราแม่งจะแบบพี่นอบพี่เทาแบบว่าโอ้ คนเขาเก่งขนาดนั้นเราเออต้องต้องแบบว่าอ่อนน้อมแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นนะมันไม่ได้กล้าบางทีมันไม่กล้าคุยกับเขาด้วยซ้ำไม่กล้าแม้แต่จะแบบชวนเขาเริ่มคุยกันถูกปะ เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมเป็นเป็นคนที่คุยกับใครก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้ไงสมมุติว่าผมแม่งเป็นโปรแกรมเมอร์เออกูเก่งระดับหนึ่งแต่ไอ้เหี้ยนั้นแม่งเก่งกว่ากูรู้มึงเก่งกว่าถามว่ากูจะไม่กล้าคุยกับมันเหรอทำไมอ่ะ why ไปคุยกันเลยว่าแบบโอ้โหเฮ้ยเป็นไงอ่ะเหรอเหรอแล้วอันนี้มันเป็นยังไงไปเรียนรู้จากเขาซะอีกดีซะอีกใช่ปะชวนเขาคุยใช่ปะว่าแบบอะไรทีนี้มันก็จะมีเวลาที่คุณไปเจอคนแล้วเขาเก่งกว่าคุณใช่ปะแล้วมันก็จะมีคนหลายประเภทถูกปะคนที่โอเคก็คุยมันจะมีคนที่ไม่โอเคไงคนที่ไม่โอเคก็คือแบบพอคุยแล้วลุกดาวหมายถึงแบบกดเราลงแบบมองเราต่ำอะไรเงี้ยมองแบบมองแรงแต่ว่ามึงก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าจะมาคุยกับกูทำไมไอ้คนแบบนั้นน่ะถ้าเจออ่ะมึงก็แค่หยุดคุยกับมันใช่ไหมมันมีอะไรยากไปกว่านั้นปะคือแบบเอาไอ้เหี้ยกูตั้งใจคุยด้วยดีๆมึงกดกูเอาโอเคก็ไม่คุยแค่นั้นแล้วจบใช่ปะแต่บางคนจะเซนซิทีฟเรื่องนี้ว่าแบบโอ้พอไปคุยกับเขาแล้วเขาแบบเขากดเราลงแล้วดูถูกเหยียดหยามลงแล้วเราเก่งจริงหรือเปล่าแล้วก็เกิดกลายเป็นปัญหาในใจ คุยกับตัวเองว่าแบบโอ้ my god มันเศร้าเหลือเกินทำไมกูไม่เก่งแบบเขาวะอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันเป็นแค่ mindset นิดเดียวพลิกปั๊บบอกว่าอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไม่น่าคุยด้วยว่ะมึงเก่งจริงปล่อยไปแม่งนิสัยไม่ดี <laughs> ใช่ปะแค่นั้นเลยเราก็บอกน้องอย่างเงี้ยว่าแบบไอ้เนี่ยคือยิ่งในสังคมแบบโดยเฉพาะในสังคมเด็กเรียนเนี่ยกูคิดว่ามันแข่งขันกันเยอะกูกูเป็นสมัยสมัยกูเรียนมัธยมคือหมายความว่าอ่ะตัวกูกูก็ไม่ได้ กูก็กูก็ได้อยู่นึกออกปะแต่ว่าเวลาที่อยู่ในห้องกูอยู่ห้องคิงกูเด็กห้องคิงกูรู้แบบว่าเวลามันจะมีสอบทีนึงอะไรเงี้ยแม่งจะชอบถ่อมตัวกันไงถ่อมตัวแบบ toxic ไอสัตว์ถ่อมแบบเอ้ยไม่ได้อ่านหมดเลยเออยังไม่ไม่รู้เรื่องเลยโอ้เมื่อคืนอ่านไม่ทันเลยคะแนนออกมามึง top ไอ้เหี้ย มึงจะกักทำแตงอะไรเนี่ยอีกสามสิบนาทีจะสอบอยู่แล้วกูถามว่ามึงอ่านมาไหมมึงจะบอกทำไมว่ามึงไม่ได้อ่านมึงก็บอกว่าเออกูอ่านมาแต่ไม่รู้ว่ามันจะไหวไหมนะแต่กูอ่านมามึงก็พูดแค่นี้ใช่ไหมมึงบอกโอ๊ยไม่ได้อ่านเลยเพื่ออะไรเพื่อที่มึงจะคิดว่าแบบให้เพื่อนแบบว่าโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้อ่านมากูสบายแล้วอะไรอย่างงี้เหรอแล้วพอคะแนนออกมาปุ๊บมันจะได้แบบเฮ้ออะไรอย่างงี้กูกูว่ามันไร้สาระไอ้เหี้ยกูกูว่ามันแบบเออเข้าใจป่ะหรือแบบไปซุ่มอ่านหนังสือกูก็ไม่เข้าใจความซุ่มอ่านหนังสือเข้าใจป่ะมึงอาจจะเป็นพระเอกโชเนนป่ะแบบว่ามึงไปอ่านหนังสือแล้วก็ แล้วก็ไม่บอกเพื่อนไงกูเอ้ยเหี้ยแล้วกูก็ออกมาเป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นโงกุลที่ไปฝึกพลังในมิติกาลเวลามาแล้วเฮ้ยออกมาแล้วแม่งเท่อะไรอย่างเงี้ยป่ะกูรู้สึกว่ามันแบบมันไร้สาระก็บอกเออก็ก็อ่านมากูพยายามมากเลยว่ารอบนี้รอดูคะแนนไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนอ่ะใช่ป่ะจบใช่ป่ะไม่ใช่แบบโอ๊ยไม่ได้อ่านมาเลยแล้วกูระเบิดพลังแล้วมาแบบความหล่อเท่ทำเพื่อใครแต่ว่าห้องเด็กเรียนมันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม หรือสังคมในแบบในกลุ่มเด็กเรียนหรือคณะที่มันแบบมันมันแข่งขันกันสูงหมอใช่ไหมอ่ะวิศวะใช่ไหมแม่งก็จะแบบว่า Comment กันสำหรับคนที่เรียนเก่งหรือคนที่เรียนเก่งบางคนไม่คุยกับคนที่เรียนอ่อนกว่าเพราะว่าแบบเขาไม่มาถึงระดับเราเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไรกันนี่ มึงเก่งก็มึงก็เก่งไปดิมึงก็คุยกับเขาดิแล้วมึงจะแบบว่าอ้อมชอบคือเราไม่เข้าใจว่าการคุยแล้วแบบเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเหมือนเหมือนกักอะเหมือนกักอะมึงกักทำไมวะ toxic เนอะตอนผมเรียนมีบางวิชาที่หลับไม่อ่านไปสอบจริงๆแล้ว get หมดแล้วในห้องระดับติวเพื่อนกลุ่มอ๋อมึงก็บอกเลยเออกูกูไม่ได้เตรียมแต่กูพร้อมเงี้ยไม่จะไปยากอะไรแล้ว แต่โอเคละผมไม่รู้ว่าทำไมทำไมเขาคิดกันอย่างนี้
ผมเคยเจอคนที่
นี่
look down ผมในสังคมทำงานแล้วผมก็ดันเป็นคน sensitive อีกจนต้องไปพบจิตแพทย์เลยครับ
ใช่ใช่ คน sensitive suffer กับเรื่องนี้มากๆกับเจอคน look down ที่เราคิดว่าเราก็พอตัวแต่เราไปเจอคนที่แม่งเก่งกว่าแล้วแม่ง look down on เราแบบนี้หรือบางทีมันไม่ได้เก่งกว่าเราด้วยซ้ำแต่แม่งแบบถ่มถุยนึกออกปะแบบเอ้ยทำไมแล้วมันเราเราก็กลับมาคุยกับตัวเองซ้ำๆว่าแบบไอ้เชี่ยกูทำอะไรผิดวะกูก็ทำอย่างนี้แล้วมึงไม่รู้เฉยอย่างนี้ใช่ปะเราจะบอกว่าเฮ้ยมึงคนเราอ่ะมันเก่งทุกเรื่องไม่ได้มึง มึงเขียนโค้ดเก่งกว่ากูเหรอเออมึงเล่น พี โอ อี สองแข่งกับกูป่ะ <laughs> นึกออกปะมึงเล่นเกมเก่งเท่ากูป่ะก็ไม่เพราะอะไรเพราะมึงเอาเวลาไปอ่านหนังสือส่วนกูเอาเวลาไปเล่นเกม แปลกๆแต่มันใช่เพราะคนเราเวลามันจำกัดชีวิตคนเรามีเวลาจำกัดแล้วเราจะฝนเหลาให้เราเก่งเฉียบแหลมอย่างหนึ่งใช่ปะ มึงเอาเวลาไปเหลาเรื่องนั้นส่วนกูเอาเวลาไปเหลาเรื่องอื่นแล้วเวลาจะมาแข่งกันมึงจะเอาเรื่องที่มึงเหลามามามาแข่งกันเรื่องที่กูเหลาอ่ะมันไม่ได้แล้วก็คนเราพอโตขึ้นมาน้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าตอนตอนเราเด็กๆเราทำด้วยเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอดตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการนั่นนู่นนี่ทำโปรเจกต์อะไรไม่รู้เราทำหมดใช่ไหม แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วอ่ะไอสิ่งที่มึงทำอ่ะบางอย่างมึงทำคนเดียวไม่ได้เพราะว่า scope มันใหญ่กว่าเดิมมากๆสมมติเป็นโปรเจกต์ใหญ่มึงจะมาแบบ Solo Leveling ไม่ได้เว้ยมึงอาจจะเก่งเรื่องนี้ต้องมึงก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในอีกด้านหนึ่งมามาเหมือนกันใช่ป่ะมึงจะรู้ว่าพอโตขึ้นมึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้เหี้ยกูแม่งกูทำคนเดียวไม่ได้แล้วก็คนเก่งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเก่งจริงใช่ป่ะเขารู้สึกว่าเอ้ยไอ้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยเขาเคยทำมาเองทั้งหมดแล้วแล้วเขาจะหงุดหงิดเวลาที่แบบเขาทำคนเดียวแล้วงานมันไม่เสร็จเพราะว่างานมันเยอะกว่าแล้วต้องไปเอาคนที่อาจจะไม่ได้เก่งเท่ามาใช่ไหมแล้วก็แล้วก็คนที่คนที่มาช่วยงานเขาอาจจะไม่เก่งเท่าเขาในตอนที่เขาทำถูกป่ะผมทำเองเร็วกว่าแต่มึงทำไม่ได้ไงมึงก็ต้องอาศัยเขาหรือเปล่าคือคนเรามันมี value ให้กันได้เว้ยเรื่องพวกนี้ ก็เลยคิดว่ามึงไม่ต้องไปกลัวหรอก เวลาที่แบบไปเจอใครที่เขา look down บอกเออมึงเก่งแล้วปล่อยมึงเก่งไปเออแต่อีกเรื่องหนึ่งกูเก่งกว่าใช่ไหมมึงก็ต้องรู้ว่าแบบไอ้นี่มันเก่งกว่าคุณเรื่องนี้ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คุณคุณเก่งกว่าเขานะคุณก็ต้องให้เครดิตตัวเองด้วยใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ look down ผมจะรู้สึกว่าเราไม่กดใครลง แต่เราก็ไม่ลงเหมือนกัน <laughs> เข้าใจปะคือกูจะอยู่ตรงเนี้ยมึงกดกูลงไม่ได้ กูไม่กดใคร กูจะอยู่ตรงนี้ นี่คือกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ รู้ว่าตัวเองเก่งระดับไหนแล้วก็ยอมรับตัวเองซะว่ามึงอยู่ตรงนี้ มึงไม่มีใครสามารถมากดมึงลงได้เพราะว่ามึงอยู่ตรงนี้ ส่วนคนอื่นจะขึ้นมาจะอะไรก็ได้มึงก็ปล่อยเขาไป หรือถ้าเกิดว่าจริง ๆ แล้วถ้าจะให้ดีคือมึงต้องดันคนอื่นขึ้นด้วย เพราะเราคิดว่าการ encourage กันเป็นเรื่องสำคัญ แต่ขั้นแรกคืออย่าให้ใครมากดมึงลงก่อน แล้วไม่ใช่ว่ามึงจะไปแบบเอ้ยกลางนึกออกปะแต่ว่ากดว่ามึงจะมาแบบถ่มถุยกูยังไงก็ได้ แต่กูรู้ว่ากูกูอยู่ตรงเนี้ย มึงจะพูดยังไงได้มันไม่จริงอ่ะ ก็กูอยู่ตรงเนี้ย เออ คือคนที่พาตัวเองลงไปต่ำเนี่ย คือคุณเองนะ ใช่ไหม ทุกครั้งเลยที่เวลาที่คุณเจอ conversation อะไรแล้วคุณรู้สึกต่ำต้อยเนี่ย คุณทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจเสียงนกเสียงกาก็แบบเฮ้ยคุณรู้ I know I know my worth ใช่ไหมก็หมายถึงว่า ฉันรู้ว่าตัวเองมีค่าเท่าเนี้ยไม่มีใครสามารถเอาตรงนี้ออกจากทุกคนได้ครับ self esteem เป็นสิ่งสำคัญ แต่ต้อง balance ถูกไหมห้ามเกิน เพราะว่าถ้าเกินไปแล้วเนี่ยแม่งกลายเป็นกดคนอื่นต่ำซึ่งเราเราไม่แนะนำอย่ามาเอาอะไรจากกูไป กูไม่เอาอะไรจากคนอื่นไปเหมือนกัน เนี่ยใช่ไหมกลัวไง กลัวเพื่อนถามเยอะ กลัวมีเวลาอ่านไม่พอ กลัวเพื่อนได้คะแนนเยอะกว่าคำถามคือกลัวทำไม ถ้าเกิดตัวมึงอ่านมาเท่านี้ มึงต้องแข่งกับเพื่อนเหรอ เพื่อนมันก็จะขึ้นไปก็ปล่อยมัน จะเมื่อเพื่อนจะลงก็ปล่อยมัน เพราะมึงทำตัวของมึงเองเท่านี้ใช่ปะจะไปแคร์ทำไมวะ อ๋ออยากเป็น top ห้องอ่ะกูไม่รู้เหมือนกัน ดังนั้นเราเจอกับสังคมไม่รู้ในโรงเรียนในที่ทำงานหลายแบบใช่ไหมแล้วเราคิดว่าสำคัญที่สุดคือตัวเองทำยังไงให้เรารู้ว่าเอ้ยอย่างผมเนี่ยทำงานจะโดนด่ายังไงก็ช่าง เราก็รู้ว่ากูทำกูทำดีแล้ว ที่กูทำดีแล้ว ถ้าเกิดให้กูตัดสินใจใหม่กูก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละกูทำเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้คนนั้นไม่เข้าใจบางบาง get บางเรื่องถูกป่ะเพราะว่าบางอารมณ์คือไอ้เฮียมึงพลาด มึงพลาดปั๊บเนี่ยแบบ I'm sorry I'm sorry my mistake my fault ขอโทษครับ จะไม่ทำอีกแล้วครับ อ่ะ เอาเรื่องพลาดกูนะที่ทำงาน กูกำลัง debug Frontier อยู่ อ่ะที่ debug Frontier อยู่ Frontier เนี่ยมีเครื่องทั้งหมด หมื่น หมื่น node หมื่น node node ละแปด จี พี ยู นะก็คือ จี พี ยู แปดหมื่น กว่าตัว กูก็ทำงานไปเพราะว่ากูต้อง debug scale เนี่ยแบบใช้ จี พี ยู กู debug scale แบบ แปดพัน จี พี ยู จาก แปดหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกูเนี่ยต้อง run งาน สิบเปอร์เซ็นต์ของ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 ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเพราะว่า allocate มา สิบเปอ เปอร์เซ็นต์แล้วก็ run พยายามที่จะเขาเรียกว่าทำซ้ำปัญหาเจอ bug อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ run ไอไอปัญหาเนี้ยสเกลเล็กไม่เจอเจอแต่สเกลใหญ่ดังนั้นกูต้องใช้เครื่องเยอะมากกูก็ run เพื่อที่จะเอาข้อมูลจากการ run ออกมากูเขียนสคริปต์กูเรียบร้อยเสร็จปั๊บกูคิวงานกูเรียบร้อยกูคิวงานกูพร้อมกันเจ็ด job อ่ะเจ็ด job job ละสามชั่วโมงแต่ละ job ใช้ หนึ่งพัน เครื่อง จี พี ยู แปดพัน ตัว โอเคพร้อมแล้วคิวเสร็จปั๊บไปบอก partner เอ้ยช่วยยก priority queue ให้หน่อยก็คือหมายความว่าเวลาที่เราจะ run งานเนี่ยมันจะต้องเข้าคิวใช่ป่ะแล้วคิวเนี่ยจะ run ตาม priority ที่ submit เข้ามาแต่เราทำงานกับลูกค้าไงเราบอกว่าเราจะแก้ปัญหาเครื่องลูกค้าดังนั้นช่วยช่วย bump priority ให้หน่อยคิวผมที่อยู่ต่าท้ายก็ลอยขึ้นมาด้านบนใช่ไหมลอยขึ้นมาด้านบนทีนี้แม่งก็ run คิวผมที่ submit ไปหก job job ละพันเครื่องก็คือหก job แม่ง run พร้อมกันก็คือกูคนเดียว run frontier หกสิบเปอร์เซ็นต์ capacity กูงานกูคนเดียวโอ้โอเครอรอรอผลลัพธ์นะรอไป สามสี่ ชั่วโมง เปิดออกมาเอ๊ะไม่เห็นมีผลลัพธ์เลย <laughs> ไอ้ยาแล้วเขาจะคิดเป็นชั่วโมง จี พี ยู ไอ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 การ run งานเนี่ยใช่ไหมเขาจะคิดเป็นชั่วโมง จี พี ยู เราคุยกันในคลิป DeepSeek ว่าถ้าเป็น cloud เขาก็จะคิด จี พี ยู hour ละสองดอลลาร์โอเคเอ่อทั้งหมดที่กูใช้ไปก็คือ จี พี ยู ทั้งหมด หกพัน กว่าตัวเป็นเวลาสามชั่วโมง หนึ่งหมื่นแปดพัน คูณสองก็ สามหมื่นหกพัน อืม สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ประมาณล้านกว่าบาท ที่กู run ไปทั้งหมด ไม่มีผลลัพธ์ Oops Oopsie Ah shit Oh I'm so sorry It happened right I'm so sorry นะไม่ได้เช็คสคริปต์ให้ดีก่อนเฉยๆเอ้ยเย่ <laughs> สาธุสาธุ ไว้ย่อสิครับมึงจะไปไอ้กรณีแบบนี้มึงจะไปเก่งอะไรใช่ป่ะไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเท่าไหร่แต่แค่อยากเล่าให้ฟังว่า I did an oopsie <laughs> ตอนนี้คือกูไม่กล้าขอให้เขาแบบ bump priority กูทันทีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต่อคิวก็ได้เนาะอืมต่อคิวตามปกติก็ได้ครับโอเค นั่นแหละครับทุกคนจริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะแต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนอ่ะเข้าใจว่า self-esteem เป็นสิ่งสำคัญแล้วผมอ่ะคือผมคุยกับน้องชายแล้วรู้สึกว่าไอ้น้องชายมันก็อายุน่าจะเป็นรุ่นรุ่นเอ่อเด็กๆกว่าผมสิบปีอะไรเงี้ยประมาณยี่สิบต้นๆยี่สิบกลางๆใช่ป่ะแล้วแล้วก็ยังไม่เจอเรื่องราวที่ทำให้แม่งตกผลึกว่าชีวิตคนเราแม่งก็แค่นี้อ่ะเข้าใจป่ะเราก็เลยอยากจะเราอยากจะบอกทุกน้องๆใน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 แชททุกคนว่าแบบเออมึงคือสิ่งที่มันตกผลึกสำหรับสำหรับผมก็คือว่าไอ้ไอ้ข้อความนี้แหละก็คือว่า nobody can take anything from you ก็คือความสำเร็จหรือความเก่งความอะไรมันอยู่ที่เดิมมีแค่มึงเท่านั้นแหละที่กดตัวเองลงต่ำหลังจากที่โดนคนอื่นดูถูกมามึงต้องมั่นใจว่าเนี่ยกูเก่งอย่างนี้จริงๆแล้วประเมินตัวเองแบบจริงใจใช่ป่ะประเมินตัวเองแบบจริงใจว่าเนี่ยกูคิดว่าความสามารถกูมีเท่าเนี้ยแล้วกูจะไม่ยอมลงจากนี้ใช่ป่ะใครใครบอกกูกากกว่านี้กูสู้แต่ใครบอกใครอวยกูเยอะไปกูบอกขอโทษนะครับ no ใช่ป่ะเออกุญแจสำคัญของเรื่องนี้มีอยู่แค่นี้ ประเมินตัวเองแบบจริงใจทำอย่างไร อันนี้ก็ต้องแฟร์เว้ย คือมึงต้องแฟร์กับตัวเองก่อนใช่ป่ะว่ามึงไม่อวยตัวเองแล้วมึงก็ไม่ได้ทำร้ายตัวเองจนเกินไปหมายถึงว่าไม่ได้ดูถูกตัวเองจนเกินไปใช่ป่ะอืมก็ดูจากความสำเร็จที่ที่ผ่านมาหรือดูเวลา benchmark benchmark กับตัวเองใช่ไหมตอนกูตอนนี้เก่งเก่งกว่ากูตอนอายุห้าปีที่แล้วหรือเปล่ากูเก่งกว่าตัวเองตอนปีที่แล้วหรือเปล่าแล้วก็เออหรือหรือมันอยู่ที่เดิมแล้วอยู่ที่เดิมแล้วโอเคไหมจริงๆอยู่ที่เดิมก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนึกออกปะเพราะว่าคนเรามี priority เยอะแยะมากมายในชีวิตที่แบบเราไปโฟกัสคือสิ่งที่เราโฟกัสมันจะโตแต่เราโฟกัสได้ทีละไม่กี่อย่างในชีวิตใช่ไหมสมมติว่าผมแม่งอยากเขียนโปรแกรมเก่งกว่านี้ผมก็อาจจะต้องฝึกเขียนโปรแกรมให้มากกว่านี้แล้วผมเอาเวลาไหนไปเล่น พี โอ อี วะเฮ้ยใช่ป่ะไอ้ พี โอ อี นี่บอกเอาเป็นเป็นเกมไม่สำคัญหรือเปล่าทำไมมึงต้องแบบทำไมต้องมาเล่นเรื่องไร้สาระพัฒนาตัวเองสิวะคำตอบก็คือมึงแต่ถ้าเกิดว่ามึงพัฒนาตัวเองตลอดเวลามึงตายนะประสาทแดกใช่ป่ะมึงต้องให้เวลา relax ตัวเองด้วยไม่งั้นชีวิตร่างกายมึงแตกสลายนะเว้ยการพักผ่อนก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> พูดแบบคนขี้เกียจการพักผ่อนสำคัญมากนะครับแต่สำหรับผมมันสำคัญไงสำหรับคุณอาจจะไม่สำคัญคุณก็คุณก็ grind ไปดิคุณก็คุณก็โฟกัสพัฒนาตัวเองไปดิแต่ผมโอเคแล้ว I am happy where I am ใช่ป่ะเราก็ stable แล้วเราก็อยู่อย่างนี้ดีกว่าดังนั้นมันไม่มีอะไรผิดคือ คือพอโตแล้วอะมึงจะรู้ว่าชีวิตมึง choice ที่มึงเลือกเนี่ยจริงๆมันก็แค่ choice it's just a choice มันแทบไม่มีอะไรผิดเลยว่าแบบบางทีเราเลือกเราเลือกทำอย่างนี้หรือเราเลือกทำอย่างนั้นตอนนั้นดีกว่าไหมก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปคิดใช่ปะแบบว่าเออบางทีตอนนั้นอาจจะดีกว่าก็ได้แต่ว่าเรายังแก้ตอนนี้ทันใช่ไหม เขามีคำพูดที่ว่า life coach life coach น้องมึงต้องแบบขึ้นไฟวูบวาบแบบพี่เปาด้วยนะตอนนั้นคุณพลาดโอกาสสำคัญไปในชีวิตอาจจะ สองสาม ปีก่อนโอ้พลาดตอนนั้นพลาดแต่ว่าโอกาสนั้นไม่ไม่ยังไม่คมยังไม่คมเดี๋ยวเหลาก่อนเหลาก่อน <laughs> จังหวะที่ดีที่สุดอาจจะเป็นสามปีที่แล้วที่คุณได้เลือกอะไรบางอย่างแล้วคุณพลาดจังหวะที่ดีที่สุดรองลงมาคือตอนนี้เฮ้ยใช่ป่ะคืออ่ะตอนนั้นพลาดไปแล้วไม่เป็นไรแก้ตอนนี้แหละนี่คือ priority ใช่ป่ะแบบว่าอ่ะถ้าเกิดคุณอยากแก้ตอนนั้นไม่ทันละคุณจะเสียดายทำไมคุณก็เริ่มทำตอนนี้ดิ <laughs> ไม่ได้เหรอมาดไม่ให้เออสมมติโอ้ทำไมตอนนั้นไม่เรียนคอมวะอ๋อตอนนั้นทำไมไม่เรียนวิศวะวะโอ้ทำไมไม่เรียนหมอวะทำตอนนี้ดิอืมถ้าเกิดว่ามันสำคัญจริงๆอ่ะทำตอนนี้ดิแก้เลยหรืออ๋อไปเรียนกลับไปเรียนมหาลัยขี้เกียจเรียนละมึงก็อ่านเอาใช่ป่ะแค่นั้นเองคืออ่านหนังสือข้างนอกก็ได้นี่เราอาจจะ drop เป้าหมายลงมานึกออกปะ
การหาจุดตรงกลางของ self-esteem ต้องใช้อะไรครับที่ไม่เคและก็ไม่น้อยเกินไป
มันเป็นศิลปะเหมือนกันนะแต่ว่ากูรู้สึกว่าชีวิตกูมีความสุขมากหลังจากกูค้นพบจุดนี้ว่าแบบมันเป็นคำพูดเนี้ยสำหรับกูนะมันคือคำว่า nobody can take anything from me ใช่ป่ะสิ่งที่กูมีกูมี สิ่งที่กูไม่มีกูก็ไม่มีแค่นั้นเองแล้วก็พอใจตรงนี้หรือยัง
เห็นด้วยบางครั้งชีวิตก็ต้องเลือกผิดครั้งนั้นแหละ ที่ผลักดันให้เรามาเป็นเราในวันนี้ We need those mistake.
มิสเตอร์เกมแม่งซีรี mistake mistake ความผิดพลาดเป็นสิ่งสำคัญผมชอบมากหมายถึงว่าเวลาที่แบบน้องมาแล้วแบบมันพลาดเรื่องนี้มันพลาดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยคือมึงควรจะพลาดบ่อยๆแต่ว่ามึงห้ามพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆถูกปะมึงพลาดเรื่องใหม่ได้เหมือนกูเขียนโค้ดเมื่อกี้เหมือนกูเหมือนกูเผาชั่วโมง frontier เมื่อกี้มึงพลาดเรื่องใหม่ได้แต่มึงไม่ควรจะทำอีกแค่นั้นเองใช่ปะแล้วเราก็ไม่ทำอีกจริงๆก็คือความผิดพลาดมันเป็นหนทางสู่ความสำเร็จอยู่แล้ว โอเคทุกคน เป็นกำลังใจให้กูไม่ชอบกูไม่ชอบแบบอย่างนี้เลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆแม่งจะหาว่าน้าสอนอีกนะอย่าหาว่าน้าสอนแต่มันจริงเว้ยมึงแล้วกูรู้สึกว่าชีวิตกูมีความสุขมากเวลากูไม่ต้องไปเทียบกับใครนึกออกปะแล้วกูสามารถที่จะเข้ากับคนอื่นได้ด้วยคือกูไม่ต้องไปกลัวออร่าเขาแบบคือบางบางทีอ่ะแบบน้องกูมันเล่าให้ฟังว่าแบบ เวลามันไปเจอใครอ่ะเหมือนการ์ตูนโชเนนเลยสัตว์มึงแม่งนั่งมอง ออร่าของเขามันใหญ่มากออร่าของเราเทียบไม่ติดเลยสักนิดเราไม่มองตาเขาดีกว่า จะพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะไม่ก็ไม่ได้คุยกับเขาดิเขาก็คนเหมือนกันปะเขาก็คนเหมือนมึงเนี่ยเขาแค่โฟกัสเรื่องนั้นออร่าเขาเลยเยอะแต่มึงไปดูออร่าเรื่องเกมกูปะอะไรเงี้ยไม่สนใจหรอกกูคุยเลยเฮ้ยสวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างครับอ่าโอเคใช่ปะอย่าไปหงอดิน้อง เราก็มีดีของเราอาจจะไม่เท่าเขาเราก็ดีซะอีกจะได้เรียนรู้จากเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันปิดมันบิดแค่นิดเดียวอะใช่ปะว่าแบบคือพอเราอย่าไปรู้สึกว่าเวลาเราเจอคนที่เก่งกว่าแล้วแล้วเราด้อยค่าตัวเองหรือว่าเรากลัวเขาจะ look down on เราอะไรอย่างงี้ใช่ปะเรายังไม่ได้คุยกับเขาเลยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่เราคิดไปแล้วไงไปคุยกับเขาก่อน เราก็คุยกับเขาแบบแบบมนุษย์เข้าใจปะไม่ใช่ว่าแบบมามาข่มกันคือแบบไอ้เหี้ยสังคมเด็กเรียนนะกูจะบอกนะเฮ้ยมึงรู้เรื่องนี้เปล่าไลโอซิบัมเมติคูลัมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อรู้สิไลโอซิบัมเมติคูลัมคือส่วนนี้ในร่างกายจริงๆอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็มันผลิตสารนี่ไงเอ้ยแล้วมึงรู้เปล่าว่ามันผลิตสารได้ยังไงอ๋อใช่รู้สิมันเป็นผลิตสารมึงมึงมึง fact check กันมันเหี้ยอะไรมึงคุยกันเรื่องปกติป่ะหรือยังไงมึงมึงแบบกูไม่ชอบการการลองเชิงอะไรแบบนี้เลยมัน cringe สุดๆเข้าใจป่ะถ้าเกิดว่าใครใครมาหยั่งเชิงกูนี่กูจะรู้สึกว่ามึงทำไปเพื่ออะไรวะ ประมาณนั้นแล้วกันนะหลานๆอ่ามารีเนี่ยใกล้มากแล้วเรื่องมารีต้องเล่าอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะหลังคลอดนึกว่าตอนนี้ใกล้มากแล้วคือสามสิบเจ็ด week แล้วไปหาหมอหมอบอกว่าหลังจากนี้ถือว่าครบเทอมแล้วหมายความว่าออกมาได้ทุกเวลาหมอจับจับอ่ะนี่หัวลงมาแล้วนี่ in position พร้อมทุกเวลาดังนั้นกูบอกทุกคนเลยว่ากูรู้สึกว่ากูรู้สึกว่า next week เนี่ย in a few day เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยมาแน่เลยวะ แต่ว่าจริงๆแล้วคลอดวันที่ยี่สิบนะครับกำหนดการ I don't know why แต่ next week แน่เลยแต่ว่าเกดยังไม่มีการอะไรไม่ยังไม่เจ็บท้องไม่มีอะไรสบายสบายสบายก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าใกล้มากแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาก็ขอให้ทราบไว้ว่าไอสัตว์ <laughs> กู เลี้ยงลูกอยู่ โอเคป่ะ คุยกับที่ทำงานกันแบบว่าเราจะ transfer งานกันใช่ไหมใครจะมาต้อง debug Frontier อะไรเนี่ย ต้องต้องหาคนมาแทนอะไรอย่างงี้ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว transfer กัน week หน้าเนี่ย เออ แต่ถ้า <laughs> แต่ถ้าลูกมาเนี่ย ก็คือไม่ต้อง transfer กันแล้วนะ เอาเท่าที่ได้แล้ว ไปละก่อน ใช่ป่ะ